ถ้าได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้ว ผลงานแข่งขันโอกาสที่จะทำเหมือนอินโดได้ไหม มันเป็นจุดหนึ่งที่บอกระบบเราแข็งแรงขนาดไหนกับผู้เล่นชุดนี้
เรายังยึดติดกับเหรียญทองซีเกมมากเกินไปมีคนพูดหลายคนโค้ชจุนมองตรงนี้ยังไงครับ
คือมันเป็นรายการที่แสดงศักยภาพในเรื่องของผู้เล่นที่จะบ่งบอกให้เห็นว่าใครคือโครงสร้างชุดใหญ่ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับผมพจจิ PPTV Sport Talk นะครับ วันนี้เป็น EP Special นะครับและแน่นอนว่าประเด็นที่จะพูดถึงการใส่เสื้อทีมชาติในขณะนี้ก็ต้องพูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับกับชุด U23 กับการไปแข่งขัน AFC Asian Cup U23 มานะครับนัดแรกทำเซอร์ไพรส์นะครับเก็บ3คะแนนจากอิรักได้แต่หลังจากนั้น2เกมต่อมาครับแพ้รวดจนทำให้ตกรอบหมดสิทธิ์ลุ้นไปโอลิมปิกในปีนี้นะครับรวมถึงครับมีผลกระทบต่อการหลุดโผทีมวาง คัดเลือกเอเชียในปี 2026 ด้วยนะครับ แล้วทีมชาติไทยชุด U23 จะส่งผลกระทบอะไรต่อทีมชาติชุดใหญ่ไหมหรือโครงสร้างชุดนี้จะมีประโยชน์อะไรหรือมีข้อดีอะไรบ้างที่ทำให้ทีมชาติชุดใหญ่มีข้อดีตามมานะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยวิเคราะห์กันประเด็นนี้และแน่นอนว่าคนที่จะมาคุยกับเราไม่ใช่ใครที่ไหนครับโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดนั่นเองครับขอต้อนรับโค้ชจุนเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับโค้ชจุนครับภาพรวม3นัดของทีมชาติไทยชุด U23 โค้ชจุนมองโอเคไหมรู้สึกว่าโอเคไหมครับ
คือมันมีทั้งส่วนที่ดีที่สุด
อือฮึ
นะครับแล้วก็ส่วนที่เขาเรียกว่าโอเคยอมรับได้กับส่วนที่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคำถามมันมี3อย่างแน่ๆเฮ้ยวันที่เราเริ่มต้นก่อนเดินทางไปแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราได้มีการทดลองทีมในเรื่องของเกมอุ่นเครื่อง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เราจบอันดับที่7นะถ้าจำไม่ผิดนะครับมี8 ทีมนะครับแล้วก็สิ่งที่มันตามมาคือผู้เล่นได้ประสบการณ์ในการเล่นกับระดับเอเชีย
อืม ครับ
ตะวันออกกลางสำคัญมากแล้วก็โค้ชหละเองอยู่ทีมชุดนี้มา2ปีนะครับให้สัมภาษณ์ที่บอกว่าเฮ้ยสร้างน้องชุดนี้ติดตามและทำงานกับชุดนี้มา2ปีเลือกตัวผู้เล่น เกมแรกมันสตาร์ทที่ดี
ครับ
มันเลยเป็นความหวัง
อืม
สำคัญที่เห็นว่าเฮ้ยเราชนะทีมใหญ่อย่างอิรักนะ
ครับ
อย่าลืมนะอิรักเป็นทีมที่เป้าหมายเขาคือในโอลิมปิกชัดเจน
อืม อือฮึแล้ว เกมแรกก่อนก็ได้ครับเรามาพูดถึงเกมแรกกันก่อนว่านัดที่เจออิรักเนี่ย
ครับ
เราเล่นดีหรือเป็นอิรักที่จบเองไม่ได้ครับ
มันส่วนดีคือในเรื่องของเราใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับเราได้ประตูแล้วก็การที่สตาร์ทผู้เล่นอย่างเจ้าเอราวันเองนะที่หลายคนไม่เคยรู้จักเลยได้มารู้จักกับเกมนั้นนะได้รู้จักว่าเจ้าหนูเนี่ยวัย18
อือฮึ ครับ อืม
ปีนะอย่าลืมนะเทคนิคการเปิดบอลด้วยการเล่นร่วมการเสียบอลยากเทคนิคการออกบอลที่ killing pass นะครับแล้วก็
ครับ
มีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีนี่คือจุดหนึ่งที่เรามองว่าเฮ้ยนี่คือ เขาเรียกรากฐานของโครงสร้างชุดใหม่ของทีมชาติไทยได้เราเห็นเด็กคนนี้
อือฮึ ครับ
นะครับประสบการณ์ในยุโรปเข้ามาใช้ได้เลยก็มองว่าลูกแรกที่เขาส่งเนี่ยโอ้โหมันคลาสมันเหนือมาก
อือฮึ
เราต้องชมในเรื่องของเจ้าวาลิสเองเข้าไปยิงได้พอเราได้ลูกหนึ่งโอเค
ครับ
มุมกลับกันแหมอิรักเองต่างหากความผิดพลาดเขาไม่ละเอียด
ครับ
เขามาเสียในเรื่องของที่บอกว่าเขามีโอกาสแล้วทำไม่ได้แล้วก็มาโดนลูกสองเราภาพมันก็เลยบอกเขาเสียใบแดงอีก
อืม
เกมมันก็เลยเป็นของเราเข้าทางเราแต่ในจุดหนึ่งที่เราบอกเรามีรอยต่อว่าเขาทำไม่ได้เองนะ
ครับ อืม
แต่คำถามนั้นมันโดนปิดด้วยผลของการแข่งขัน
ครับซึ่งวันนั้นเราดันทำได้
ใช่
เหมือนเขาบุกขึ้นมาแล้วจบไม่ลงทำให้มีพื้นที่เปิด
อืม อืม
สำหรับแนวรับของเขา
ใช่
ทำให้เราสามารถโจมตีได้
มีพื้นที่เล่นแล้วก็เด็กเราเสียบอลยากแล้วก็โอกาสยิงของเขาถึง26ครั้งเข้ากรอบถึง8วันนั้นประตูเราดีด้วย
แล้ว ครับ ครับ
ต้องยอมรับว่าวันนั้นประตูเราเซฟแบบโอ้โหอุตลุดเลยนะใช่
โสพลวิทย์ อืม
สมพลวิทย์วันนั้นฟอร์มดีเลยแต่คนมองไปที่เอราวัณเป็นหลัก
ครับ
ภาพมันเลยโดนโยนไปที่เอราวัณใช่ครับ
<laughs> โดดเด่นสุด แล้วก็เก็บ3คะแนนแรกใน AFC Asian Cup
อืม
U23 ไป
ครับ
มีผลไหมกับการที่เอราวัณกานิเย่เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาขนาดโอลิมปิกลียงยังโพสต์ภาษาไทย
อือฮึ
ให้การต้อนรับยินดีกับ เอราวัณเลย
ครับ
ส่งผลให้ซาอุเนี่ยต้องระมัดระวังตัวกับเรามากขึ้นอีก step หนึ่งไหมครับ
ถูกเลยเขาเริ่มทำ analyze ทีมเราชัดเจนเลยว่าผู้เล่นคนไหนที่เป็นคนหนึ่งที่เป็น
อืม
key man สำคัญในเรื่องของตอนมีบอล
ครับ
มันก็เลยโดนปิดตายตรงนั้น
อืม
เขาก็เริ่มระวังตัวกับทีมชาติไทยว่าเฮ้ยเขาเล่นกับทีมชาติไทยต้องมีจุดหนึ่งที่ทำให้ทีมชาติไทยเล่นเกมที่ไม่ถนัด
ครับ
แล้วมันก็มองว่าเขาทำการบ้านมาดี มันก็ส่งผลกับเกมเราอึดอัดมากขึ้น
ครับ
การเล่น rotation ในเกมที่2กับซาอุเนี่ยเราขยับผู้เล่น 2-3 ตำแหน่งนะเราจะเห็นว่าการขยับตรงกลางเองนะอย่าลืมว่ารายการทัวร์นาเมนต์เนี่ยเด็กเราเจอปัญหาเรื่องแรกก่อนสภาพร่างกาย
ครับ
เพราะเด็กส่วนใหญ่ที่ไปเล่นเนี่ยร่างกายไม่ได้ full จากเล่นในลีก
อือฮึ
มันเหมือนกับว่าเขาได้เกมที่บอกว่าเกมไปเราเล่นเกมอุ่นเครื่องใน8ทีมที่เราได้อันดับ7อ่ะ
ครับ
นั่นคือเกมฟิตเนสจริงๆโค้ชหลักเองก็ห่วงว่าเอ้ยถ้าร่างกายเกมแรกมันใช้กำลังไปเยอะแล้วเกม2 ต้องขยับผู้เล่นที่ใช้กำลังเยอะ
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็มองว่า line four เราก็โอเคเรามีภาพก่อนว่าเราอาจจะยืนหลัง5เมื่อไหร่เป็นเกมรับเหมือนถอยมิดฟิลด์ลงมาเล่นวาลิสเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์เล่นได้ทั้งแบ็คอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
เกม2ชัดเจนซาอุเขาเตรียมทีมมาดี
ครับ ก็เลยส่งผลให้ อาจจะโดนยิงเยอะไปหน่อย
มันเสียแบบเสียเร็วด้วยแล้วก็โอ้โหเกมรุกของซาอุเข้ามาด้วยความหลากหลายแล้วมายิ่งมาเสียท้ายเกมในลูกที่บอกว่าเรามาโดนในเรื่องของท้ายเกมในครึ่งแรกด้วย
อืม ครับ ก็เลย สะดุดไปแพ้ไป0-5
ครับ ครับ
นัดสุดท้ายครับเราต้องไปลุ้นเข้ารอบ
อืม
กับทาจิกิสถานซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเรามีอยู่3คะแนน
ครับ
แล้วก็ ซาอุเนี่ย นัด แรกก็ชนะทาจิไป
ใช่ครับ 4-2
แล้วก็มี6คะแนน
ครับ
นัดสุดท้ายเราเจอกับทาจิเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชนะเราก็ยังมีโอกาสเข้ารอบ สุดท้ายเกมมันยืดเยื้อ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ แล้วมาเสียประตูโค้ชมองเกมวันนั้นเป็นไงครับเรากดดันตัวเองเกินไปหรือเปล่า
คือต้องยอมรับว่าเป้าหมายโอกาสมันมีแหละ
อืม
ว่าเราก็เลยไปลุ้นผลอิรักกับซาอุด้วยว่าคู่นั้นเป็นยังไงนะก็ดูทั้งสองจอวันนั้นก็นั่งดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ที่เราต่างหากเราลิขิตตัวเราเองเราต้องเอาชนะอย่างดีที่บอกว่าโอเคเราลุ้นว่าถ้าคู่นั้นเสมอแล้วเราเสมอเราโอกาสเข้ารอบสูงเลย
ครับ อืม
นะแล้วโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่โค้ชหละเองวันนั้นน่ะต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายผู้เล่นน่ะ มันเหมือนกับว่าถ้าเล่นเกมรุกแล้วใช้เกมต้องถอยกลับมาเล่นเกมรับเร็วเนี่ยมันโอกาสความผิดพลาดมันเกิดขึ้นตัวอย่างซาอุมันบอกแล้วว่าถ้าเราเปิดพื้นที่บ่อยๆกับระดับเนี้ยเราเสียประตูแน่แล้วก็ทาจิเองเขาเป็นทีมหนึ่งที่ยิงประตูคู่แข่งได้ตลอด
ครับ อืม ครับ
นะเขาถึงจะอาจจะเสีย8ประตูแต่ยิงได้4มันก็บ่งบอกว่าเขาก็มีเกมรุกที่น่ากลัว
อืม ครับ
เราเลยไขเกมรับก่อนครึ่งแรกต้องยอมรับว่าโอเคมันก็ตรงเป้า
อืม
แต่ในความอึดอัดว่ารับแบบพิงเชือกอ่ะ
อือฮึ
ไม่ได้ออกอาวุธอ่ะ
ครับ
มันก็สุ่มเสี่ยงกับการที่เฮ้ยทำไมเล่นแบบนี้
อืม
ทำไมเราเล่นกับอิรักเราแลกแล้วเรามีโอกาสที่ทำได้ดีและเด็กเราถนัดอย่างนี้
ครับ แล้วกลายเป็นว่าเหมือนเอราวัณกานิเย่เนี่ยโดดเด่นนัดแรก แล้วนัด2นัด3เนี่ยหายไปเลย อันนี้เป็นเพราะว่า เขาทำการบ้านมาอย่างดีด้วยใช่ไหมคู่แข่งเราเริ่มมองเรามากขึ้น
ก็ด้วยวิธีการแหละพอเรารับต่ำพื้นที่ในการที่โอกาสที่คนเคยมีเทคนิค กับบอลแต่พอไม่มีบอลต้องใช้กำลังไปไล่จั่วไล่อะไรเงี้ย
ครับ อืม
เทคนิคคุณภาพก็จะลดลงไปแล้วการครอบครองบอลของเขาโอกาสสร้างสรรค์มันไม่มีมันก็เหมือนโมเมนตัมเขาโดนดึงออกจากแท็กติก
ครับ
แล้วคู่ต่อสู้อ่ะเขาตัดตรงนั้นด้วยเข้าหาบอลเร็วลุมกินโต๊ะตรงเอราวัณเลย
อืม ครับ
เราก็เลยเห็นว่าเอ้ยโอกาสเกมที่เล่นกับทาจิเองเขาบทบาทเขาน้อยโดนเปลี่ยนตัวครึ่งหลังอีก
อืม
เราก็เลยมองว่าเฮ้ยเราต้องมองว่าจะต่อยอดกับเขายังไงว่าเราดึงศักยภาพในเรื่องของเกมรับของเขาควรจะให้เขาเข้าใจในเกมรับยังไงทำงานร่วมกับใคร
ครับก็ผ่านพ้นไปตกรอบ
ครับ
ในอันดับที่4นะครับทำให้ทีมวางอันดับรวมทั้งหมดหลังจบการแข่งขันในรอบแรกของ
ครับ
AFC Asian Cup U23 เนี่ย ก็อยู่อันดับที่ 13 ทำให้ทีมวางเนี่ย
อือฮึ
ในการลุ้นรอบคัดเลือกของเอเชียในปี 2026 เนี่ยตกไปอยู่โถ 2 ความยากลำบากก็มากขึ้น
ครับ ครับ
ตอนนี้เรามองมาถึงปัญหากันสักหน่อยครับ
อือฮึ
ผมไปเห็นในโลกโซเชียลทั้งกูรูฟุตบอล ทั้งแฟนบอลหลายๆคน
ครับ
เขา มีปัญหาเขาติงว่า ชุดเนี้ย มีปัญหาเรื่องการเรียกตัวผู้เล่น
อืม
แล้วก็รวมถึงการจัดลำดับความสำคัญ ของรายการแข่งขันเนี่ยไม่ดีพอโค้ชจุนมองตรงนี้ยังไงครับ
ครับ คือมันเป็นชุดอนาคตของทีมชาติชุดใหญ่มันคือชุดอนาคตของฟุตบอลไทย
ครับ
นะครับบทสุดท้ายเรากำลังขาดใครบ้างโอเคผมก็มาไล่ให้ดูข้างหน้าสุพนัทเองนะที่ไม่ได้มาชุดนี้นะครับนะได้ด้วยที่บอกเราไม่ได้เป็นฟีฟ่าเดย์นะแล้วก็ไอ้เจ้าชันณรงค์เองนะชลบุรีนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะเป็นอนันต์ยอดสังวานที่มองว่าตรงนี้เป็นตัวรุกนะทางซ้ายก็มีเจ้าหนูธนกิจของบุรีรัมย์นะที่สามารถที่จะเรียกมาได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำผลงานตรงนี้ด้วย
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับตรงกลางคณะเองของเมืองทองนะครับแล้วอีกคนนึงก็อิรฟาน
ครับ
นะของลำพูนที่เมืองทองยืมบุรีรัมย์ไป
อิรฟานดอเลาะ
ใช่ครับแล้วอีกคนหนึ่งก็โจนาธาน
อืม ครับ
นะที่มองว่า มายืนปิดเซนเตอร์ได้แต่ถามว่าในโครงสร้าง
ครับ
squad ทีมอย่างเงี้ยถึงเวลาถ้าเราได้ชุดนี้จริง
อืม
วิธีการเล่น เราจะเลือกเล่นยังไง
ครับ
เกมแรกมันอาจจะเป็นคำถามว่าเฮ้ยถ้าผู้เล่นชุดนี้ที่สมบูรณ์ที่สุด
ครับ
ได้รับโอกาสในการเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ เรามีระยะเวลาเตรียมทีมขนาดไหน
ครับ
แล้วผลงานจะเป็นยังไงมันเป็นคำถามที่แฟนบอลเชื่อว่า
อืม
ถ้าได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้ว ผลงานแข่งขันโอกาสที่จะทำเหมือนอินโดได้ไหม
อืม
มันเป็นจุดหนึ่งที่บอกระบบเราแข็งแรงขนาดไหนกับผู้เล่นชุดนี้
อืม พูดถึงอินโดแล้วผู้เล่นชุดใหญ่หลายคนที่เป็นแกนหลัก
อือฮึ
ให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้วด้วยนะที่อายุไม่เกิน
ครับ
23 ปีอินโดเรียกมาชุดนี้ทั้งหมด
อืม
และตอนนี้ทำเซอร์ไพรส์
ครับ
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้
ครับ
โค้ชจุนมองอินโดตรงนี้ยังไงครับกับโครงสร้างของเขาตอนนี้
คือผมมองเขาตั้งแต่เอเชียนคัพนะที่เราดูอ่ะนั่นคือโครงสร้างของ
ครับ
U23 เขาเลยแล้วก็เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีความสามารถในเรื่องของสไตล์การเล่นชัดเจน
อืม ครับ
ตรงนี้สำคัญเราเลยตั้งคำถามว่าถ้าเราได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดสไตล์การเล่นเราจะเป็นยังไง
อืม
ตรงนี้สำคัญกว่า
ครับ
อิชิอิเองสไตล์การเล่นที่อิชิอิมาให้สัมภาษณ์คำหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยปัญหาที่เขาเห็นนะ3อย่างเลยชัดเจนในเรื่องของ speed เราพูดแฟนบอลจะพูดถึงภาพรวมหมดว่า
ครับ
speed เกมเรามันช้า speed ในเรื่องของอะไร speed ในเรื่องของความคิด
ครับ
speed ในเรื่องของเทคนิคความสามารถเฉพาะตัว speed ในเรื่องของการออกบอลที่ต่อเนื่อง
ครับ
ตรงนี้ปัจจัยหนึ่งผมมองว่าอิชิอิเขานั่งดูทีมชาติชุดนี้เล่นเขาก็มองว่าผู้เล่นแต่ละคนนะวิธีการวางแผนการเล่นการเอาตัวรอดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นการ analyze เรียนรู้คู่แข่งมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ
มันให้เวลาขนาดไหนกับชุดนี้แต่อย่าลืมว่าโค้ชอินโดเองเขาได้ทำการบ้านต่อเนื่องเขาได้ทำโครงสร้างกับชุดนี้
อืม ครับ
มันเลยเหมือนลากยาวมาและประสบการณ์ในเรื่องของเอเชียเนี่ยมันสำคัญเพราะเขามีประสบการณ์แล้วเข้ามาใช้ต่อเลย
อืม ครับแล้วถ้าเรามองอย่างเงี้ยตอนเนี้ยไม่แน่ใจว่าโค้ชอิสระเนี่ย
อืม
จะอยู่คุมชุด U23 ต่อหรือเปล่า
ครับ
แล้วเหมือนก่อนที่ทัวร์นาเมนต์นี้จะเริ่ม
ครับ
อิชิอิ
อืม
มีเข้าไปดู
ครับ
เข้าไปพูดคุย
ครับ
กับนักเตะรวมอาจจะพูดถึงกับโค้ชอิสระด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
ครับ
มีโอกาสไหมถ้าสมมุติว่าโค้ชอิสระไม่ได้คุมทีมต่อ
อือฮึ
แล้ว เราจะเอาอิชิอิมาคุม U23 ควบกับชุดใหญ่ด้วยเหมาะสมไหมครับ
คือถ้าช่วงเวลามันไม่คาบเกี่ยวทีมชาติตอนนิชิโนะก็เคยเจอปัญหานี้ซีเกมมันตรงกับช่วงคัดบอลโลก
ครับ อืม
ช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันมันก็ต้องทำให้โค้ชแยกร่างไม่ได้
ครับ
มันต้องมีทีมงานที่สามารถที่ดูแลส่งต่อกันได้
อืม
แต่ในแนวทางการทำทีมมันต้องไปแนวทางเดียวกัน
ครับ
สไตล์การเล่นหรือวิธีการคิดของผู้เล่นมันต้องออกมารูปแบบเดียวกัน
ครับ
สิ่งที่มันตามมาที่บอกว่าในช่วงเวลาที่ทัวร์นาเมนต์ไม่ตรงกันเนี่ยโอเคเห็นด้วยเลยว่าอิชิอิเองมารับงานตรงนี้ต่อได้แล้วมันจะทำให้เขาเองได้เห็น
อืม
squad ทีมที่1ทีมชาติชุดใหญ่มีตัวเลือกเพิ่มขึ้น
ครับ
จากเด็กชุดนี้ถามว่าณเวลานี้โครงสร้างU23ที่ไปแข่งรายการล่าสุดเนี่ยโอกาสที่ต่อยอดกี่คนที่สามารถดันขึ้นไปได้มั่ง
อืม
ใครที่สอบผ่านมั่งกับถามว่าโอเคผลแข่งขันหรือว่าเราไม่ได้เข้ารอบก็จริงแต่เรามีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ครับ
กี่คน
แล้วโค้ชว่าถ้าโปรแกรมไม่ชนกันคือโอเค เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ไหมที่ผู้ช่วยโค้ชเนี่ยอาจจะต้องจิ้มที่สามารถไปคุมแทนเขาได้
เห็นด้วย ใช่
ในทัวร์นาเมนต์ที่บางปีเนี่ยอาจจะชนกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการเลือกผู้ช่วยของอิชิอิถ้าสมมติอิชิอิมาคุม U23 จริง
อืมอืม
ผู้ช่วยของเขาก็สำคัญ
ใช่ครับ
ที่อาจจะต้องทดแทนเขาได้
ถูก
ในบางทัวร์นาเมนต์
ถูกครับ
โอเคต่อมาครับเมื่อกี้โค้ชพูดถึงโครงสร้างไปแล้วว่าแล้วก็พูดถึงนักเตะคนมีคนไหนบ้าง
อืม
ที่จะสามารถก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้
ครับ
ย้อนกลับไปมองชุดนี้ครับในวันที่แข่งขันทัวร์นาเมนต์ AFC Asian Cup U23 เนี่ยโค้ชมองว่ามีคนไหนบ้างที่มีโอกาสขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครับที่เตะตาโค้ชเลย
อือฮึ ณเวลานี้เราก็มองไปว่าเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราขาดอะไรแล้วณปัจจุบันทีมชาติชุดใหญ่เราต้องการคนสไตล์ไหนบุคลิกยังไงที่มาต่อยอด
ครับ ครับ
นะโอเคเราเห็นว่าเมื่อไหร่ที่ธีราทรเจ็บณเวลานี้ใครที่จะมาขึ้นมาทดแทนธีราทรณเวลานี้โอเคถ้าในลีกธีราทรกลับมาแล้ว
อืม
ถ้าเกิดจะคัดบอลโลกก็ยังมีเวลาที่ช่วงธีราทรได้ฟิตนะพี่มุ้ยกลับมาในฟอร์มที่ดีนะเจเองก็กลับมาสู่ทีม
ครับ
ณเวลานี้3คนนี้คือแกนหลักที่เรามองว่าเอ้ยคัดบอลโลกกับจีนเนี่ยเรามีโครงสร้างอยู่นะโครงสร้างเรายังไม่มีอาการบาดเจ็บหรือว่ายังสามารถใช้งานต่อได้แต่ใน
อืม ครับ
U23 ที่เราพูดถึงแบ็กซ้ายเราไม่มีโอเคเจ้าไอ้น้องวลินทร์
วรินทร์ ครับ
ผลงานดี
อืม
สไตล์การเล่น จะมาเล่นกับชุดใหญ่
ครับ
เล่นได้ขนาดไหน
อืม
กระดูกพอไหมประสบการณ์เกมในเรื่องของเกมที่เราเห็นนะโอเคเกมป้องกันเขาดีแต่ในเรื่องของการเมื่อไหร่โดนบีบโดนบังคับเขามีความผิดพลาดในเรื่องของการจ่ายบอลแต่ถามว่าถ้าได้ประสบการณ์กับรุ่นพี่บ่อยๆเขาทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นนี่คือจุดหนึ่งที่สามารถที่จะขึ้นมาทดแทนได้ในอนาคต
ครับ อืม อืม
แต่ต้องให้เวลา
อืม
ทดแทนยังไงทดแทนช่วงเวลา30นาที25นาทีหรือเปลี่ยนตัว
ครับ อืม
แล้วก็ที่เรามองว่าชมพัฒน์เองเฮ้ยเจ้าหนูนี่แข็งแรงรูปร่างดีสรีระดีเทียบกับโจนาธาน2คนนี้
ครับ อืม อืม
แล้วไปมองว่าพรรษาเองหรือว่าเจ้าสุพรรณทองสงเอง
ครับ
นะหรือเอเรียสเองนะมันมีโอกาสที่จะเบียดขึ้นไปได้
อืม
ก็เลยมองว่าคู่เซนเตอร์แม้ทั้งทรงวุฒิเองผมก็ชอบนะทรงวุฒิเป็นคนที่ออกบอลเก่งนะเป็นคนที่บิวอัพดีแต่โอเคละสรีระเขาสูงใหญ่แต่ว่าเขาไม่หนาเขาไม่แข็งแรงเหมือนเอเลียสแต่ถามว่าอนาคตน่าสนใจ
อ่า ครับ อืม ครับ
ไปชุดเนี้ย line four ผมชอบ
อืม
แต่ถ้าวาลิสเองมันเหมือนโค้ชละดัดให้มาเล่นแบ็คขวา
ครับ
ซึ่งแสดงว่า U23 ณเวลานี้ชุดนี้ยังหาแบ็คขวาที่เป็นธรรมชาติไม่ได้
อืม ธรรมชาติของวาลิสนี่เป็นปีกเหรอครับ
คือเป็นมิดฟิลด์เขาอยู่เทพศิรินทร์ตอน
อ๋อเป็นมิดฟิลด์
โค้ชที่เทพศิรินทร์เขาใช้เนี่ยก็จะใช้เป็นกองกลาง
ครับ
เป็นมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่า
อืม อันนี้ผมย้อนพูดถึงคู่เซนเตอร์นิดนึงชนภัทรบัวพันธ์กับทรงวุฒิใคร่ควรเนี่ยชนภัทรสูง 195ทรงวุฒิเนี่ยสูง 188หายากมากนะครับคู่เซนเตอร์ไทยที่จะสูงคนหนึ่งเกิน190อีกคนหนึ่งแตะจะหลัก190อยู่แล้วน่าสนใจมากๆเซนเตอร์คู่นี้
ครับ ใช่ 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 ใช่แล้ว ก็ที่บอกมันได้เห็นว่าถึงแม้เราจะมีความผิดพลาดในการเสียประตูกับซาอุ5ลูกนะเราเสียประตูให้กับ
ครับ
ทาจิลูกหนึ่งเท่ากับ6ลูกทัวร์นาเมนต์นี้ก็เสียแต่ในมุมก่อนว่าเราเห็นว่าเอ้ยคู่นี้มันสามารถต่อยอดได้อย่าไปมองความผิดพลาดมองว่าอนาคตชุดนี้จะไปยังไง
จิ ครับ อืม ครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็น
มีโอกาส
backup
ได้ผมเชื่อว่า
ทั้ง 4คน
ก็ไปมองว่าณเวลานี้คู่เซนเตอร์เราขาด1คน
ครับ
ถ้าโย่งพรรษาไม่สมบูรณ์เราก็สามารถที่จะเลือกไปได้อีก1คน
อืม คนใดคนหนึ่ง
แม้กระทั่งแบ็กซ้ายเราสามารถเลือกได้แต่แบ็กขวาทีมชาติแล้ว
อืม ระหว่างชนภัทรกับทรง วุฒิฮะ
ต้องยอมรับว่าโอกาสเบียดยากมาก
ครับ อืม นิดนึงครับละข่าวล่าสุดมีข่าวออกมาว่าวลินทร์เนี่ยแบ็กซ้ายที่โค้ชจุนบอกมีโอกาสขึ้นไปสู่ชุดใหญ่ในอนาคตเนี่ย
อือฮึ ครับ
มีโอกาสย้ายไปอยู่กับ BG แล้วตอนนี้เหมือนเจรจาเสร็จแล้วแต่รอ
อืม
Official อย่างเป็นทางการเท่านั้น
ครับ
เท่ากับว่าถ้าวรินทร์ไป BG จริงเซนเตอร์4คนที่โค้ชจุนชอบในชุด
อืม
U23 เนี่ยจะอยู่ BG ถึง3คนด้วยกัน
ใช่ครับ
เพราะมีวริศเนี่ยอยู่วริศกับชนภัทรเนี่ย
อือฮึ ครับ
อยู่ BG อยู่แล้ว
ครับ
วรินทร์ไปเสริมทัพ
อือฮึ
มองการเสริมทัพของ BG ตรงนี้ยังไงครับ
ถ้าไปแล้วได้รับโอกาสแล้วลงเล่นมันก็บวกกับความมั่นใจแล้วไปต่อยอดกับให้ทีมชาติได้แต่ถ้าไปแล้วไม่ได้รับโอกาสกับสไตล์การเล่นก็ไปต้องมองว่าเทกุเอง
ครับ อืม
จะเลือกใช้เขาต่อยังไงว่าอย่าลืมนะตอนนี้
ครับ
BG ปรับมายืน line four หาแบ็กซ้ายที่เป็นธรรมชาติรัตนากรเองแล้วก็ไอ้เจ้า
อืม
<coughs> เจมนะ
ครับ
ผมไม่เรียกเจมแหละไอ้แบ็กซ้ายคนหนึ่งนะครับเราเห็นว่าโอเคด้วยสไตล์การเล่นน่ะวลินทร์เป็นฟูลแบ็ก
ครับ
มากกว่าวิงแบ็ก
อืม
เป็นสไตล์ที่เล่นเกมรับ challenge การป้องกันได้เก่ง
ครับ
แต่การ challenge เอาชนะเขาไม่ได้หลากหลายแต่เขาเป็นคนออกบอลดี
อืม ครับ
ถ้าเรามองว่าถ้าเขาต้องการเกมรุกจากแบ็ก ก็ต้องให้เวลาเขาแล้วก็เพิ่มศักยภาพในเรื่องของเกมรุกเยอะๆ
ครับ
จะเห็นเขาไปเปิดบอล overlap ไปอะไรเงี้ยเยอะขึ้น
อืม
การเล่นชัยนาทลีก2เนี่ยมันคุณภาพมันแตกต่างจากไทยลีก
ครับ
ถ้าน้องได้เล่นแล้วมีความมั่นใจบ่อยๆสรีระร่างกายการเล่นร่วมกับคนที่เก่งๆจะพัฒนาเขา
ครับ ขอปิดท้ายอีกหนึ่งคนสำหรับนักเตะ ชุด U23 ชุดนี้ก็ไม่พูดถึงคงไม่ได้เอราวัณ
ครับ
กานิเย่ครับ
อืม
เหมาะสมไหมฝีเท้าเขาเป็นเด็กฝึกหัดกับโอลิมปิกลียงเลยนะ
ครับ
อายุแค่18ปี อิชิอิควรเรียกไปเริ่มเก็บประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่ได้หรือยังครับ
แหมให้เวลาอีกหน่อยดีกว่าในมุมผมนะผมมองว่าทางขวาเราเยอะมาก
อืม อืม
คือไม่รู้ว่าด้วยโครงสร้างหรือวิธีการเล่นของทีมชาติไทยเราอะ
ครับ
วิงขวา นะไม่ว่าเป็นเชคเอง
ครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าชานรงค์เองก็ได้แม้กระทั่ง
ครับ
จะเป็นไอ้เจ้าที่อยู่ เท่เจริญศักดิ์เอง
ครับ อืม
โอ้โหตัวเลือกทางขวามันเยอะมากกับทีมชาติชุดใหญ่
ครับ
มันก็เลยเป็นจุดหนึ่งถ้า
จริงๆยังมีเอกนิษฐ์อีก
ใช่เอกนิษฐ์อีก
ที่สามารถมาเล่นถ้าติดก็อาจจะเล่นเป็นตัวเลือกในด้านขวาได้
ลุงรัตอีก โอ้โหดูดิ
เต็มไปหมด
นี่แหละคือจุดหนึ่งที่ผมบอกทีมชาติเรากำลังสร้างผู้เล่นเนี่ยทางเนี้ยมันเยอะ
ครับ
มันทับซ้อนเองถ้าเอราวัณขยับตัวเองมาเล่นทางซ้ายได้ ก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถที่จะเบียดผู้เล่นหลายๆคนได้
แต่จังหวะที่เปิดให้วาริศยิงเขาไปอยู่ทางซ้ายนะ
อินเวิร์ด
แล้วก็เปิดด้วยขวาด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น เขาเนี่ยชัดเจนว่าเขาถนัดซ้ายเป็นหลักแหละถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่เท้าขวาเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ยังใช้การได้ดีอยู่
ครับ ก็เลยคำถามว่าถ้ามาแล้วมีแค่ชื่อติด
ครับ
แต่ไม่ได้เล่นมันก็ดึงศักยภาพความมั่นใจเขาออกไปแต่ถ้ามาแล้วได้เบียดได้ลงเล่นแล้วมีโอกาสได้รับเลือก
ครับ
มันก็น่าสนใจแต่ผมมองว่าเขาคืออนาคตให้เวลาอีกปี2ปีแต่ว่าทัวร์นาเมนต์อ่ะอย่าลืมว่าตอนนี้หมดซีเกมหมดไอ้ คัดเลือกโอลิมปิกแล้วเนี่ย
ครับ
สำคัญต่อว่ารายการพวกนี้ต้องมีโอกาสให้พวกนี้ได้ขยับเกมต่อ
มีบ้าง
ไม่งั้นมันช่องห่างเนี้ยสำคัญมาก
ครับ โอเคเมื่อกี้ตอนที่ผมถามเรื่องปัญหา question mark ที่เกิดขึ้นก่อนทีมชุดนี้เดินทางไปแข่งที่กาตาร์เนี่ยแหละ
ครับ
อีกหนึ่งประเด็นครับเขาว่ากันว่าการลำดับความสำคัญในรายการของชุด U23 หรือชุดเด็กเนี่ย
อืม
ยังเรียงกันไม่ถูกต้องเราไปเน้นซีเกมมากจนเกินไป
อืม ครับ
เรายังยึดติดกับเหรียญทองซีเกมมากเกินไปมีคนพูดหลายคนโค้ชจุนมองตรงนี้ยังไงครับ
คือมันเป็นรายการที่แสดงศักยภาพในเรื่องของผู้เล่นที่จะบ่งบอกให้เห็นว่าใครคือโครงสร้างชุดใหญ่ที่ดีที่สุดในอนาคต
ครับ
ซีเกมมันเป็นศักดิ์ศรี มันเป็นถึงแม้เราจะบอกว่าเฮ้ยมันทิ้งไม่ได้หรอกแต่บทสุดท้ายอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่า ไม่ได้แชมป์เจ้าเหรียญทองแต่ได้แชมป์ฟุตบอลก็ถือว่าเป็นเจ้าเหรียญทองมันเป็นศักดิ์ศรีที่เราผูกพันกับมันมานาน
ครับ ครับ
แต่ในคุณภาพการจัดการของซีเกมในการแข่งขันนะโอ้โหทัวร์นาเมนต์ที่เตะวันพัก2วันซึ่งมันเป็นการทำลายผู้เล่น
ครับ
ทำลายนักเตะแล้วก็ส่งผู้เล่นได้แค่23คนในการแข่งขันแล้วมันมีอาการบาดเจ็บมันทดแทนกันไม่ได้รายการทัวร์นาเมนต์เนี่ยเป็นคำถามที่ฟีฟ่าไม่ได้รับรอง
ครับ แล้วเราคิดว่าเราควรมองให้มันยกระดับตัวเองให้มันเป็นระดับเอเชียได้หรือยัง หรือจริงๆก็ต้องเริ่มจากซีเกมก่อน
คือผมมองว่าเราควรจะมีชุดอีกชุดหนึ่งที่พร้อมแล้วก็มีแกนเพื่อลงไปเล่นซีเกมสมมติว่าอาจจะเป็นตัว U23 ชุดหนึ่งที่สามารถที่จะขึ้นไปเบียดในชุดที่รายการที่ระดับเอเชีย
ครับ
ชุดเนี้ยคือ มันก็เหมือนสมาคมต้องมีทีม U21 อะ สร้างไว้เพื่อเป็นรอยต่อระหว่าง U19 ที่ขึ้นมากำลังจะหาโอกาสที่ไปเบียด U23 มันยากมากเพราะเวลาช่วงห่าง4ปียากมากถ้ามี
ครับ
U21 นั่นคือชุดที่จะเล่นซีเกมเราตั้งชุดนี้ไว้เลยว่าเพื่อพร้อมกับซีเกมแล้วก็มองว่าชุด U23 ที่ไม่ได้ใช้ในระดับเอเชียแต่ไม่ได้เป็นแกนหลักดึงศักยภาพตรงนั้นลงมาเล่นกับ U21 เพื่อเป็นแกนให้น้องๆตรงนี้มันก็เป็นโครงสร้างสำคัญเรามองข้ามไปแล้วที่ผ่านมาเรามอง U19 เสร็จเราก็ส่งต่อให้ U23 เลย
ครับ
ซึ่งช่องห่างตรงนี้4 ปี
ห่างเกินไป
ห่างเกินไป
ซึ่งปกติถ้าเป็นทีมระดับยุโรปหรืออเมริกาใต้เขาจะมีชุด U21
พูดแบบไม่อายนะญี่ปุ่นเขาใช้ U21 เล่น
ใน AFC Asian Cup U23
ใช่ ใช่
เขาใช้ U21 เล่น
ถูกครับ
โอเคครับด้วยผลงานล่าสุดของทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่แพ้เกาหลีใต้ในบ้านในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
อือฮึ
การตกรอบของชุด U23 ใน AFC Asian Cup โค้ชอยากบอกอะไรถึงแฟนบอลหน่อยจากที่เสมอเกาหลีได้เราดูฮึกเหิมเราดูตัวใหญ่ขึ้นอะ
ครับ
พอเสมอเกาหลีได้ดูตัวใหญ่ขึ้นอะ
ครับ
ไปเสมอถึงกรุงโซลตัวใหญ่กลับบ้านมา
ครับ
ตอนนี้ตัวเริ่มกลับมาเล็กอีกแล้วโค้ชอยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อย
ก็สำคัญสุดฮะว่าฟุตบอลทีมชาติไทยมันจะก้าวไปข้างหน้าแล้วด้วยความที่แข็งแรงแล้วก็โครงสร้างต้องไม่ขาดรอยต่อตรงนี้มันต้องเกิดจากว่าโครงสร้างรากฐานพีระมิดอ่ะมันต้องมีฐานที่กว้างแล้วก็มีตัวเลือกของผู้เล่นแล้วมีคุณภาพผู้เล่นที่แตกต่างกันไปสามารถหยิบใช้ได้ไล่กันตั้งแต่
ครับ
U13 14 15 16
ครับ
แล้วก็เราต้องมีผลงานด้วยโครงสร้างที่ดีมันต้องมีความควบคู่กับผลงานแข่งขันว่า U16 เราต้องได้แชมป์ระดับอาเซียนเพื่อไปต่อยอดเข้าไปเล่น U16 เอเชีย
ครับ
U16 19 เราต้องทำผลงานตรงนี้ก่อนเพื่อให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยได้มีจำนวนแมตช์ที่มากขึ้น
อืม ครับ
แล้วการเตรียมทีมสำคัญเราตอนนี้โอเคเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยการที่ทีมชาติชุดใหญ่มีนายกสมาคมเปลี่ยนแปลงใหม่มีผู้ดูแลเข้ามาดูแลแต่ละทีม U23 ก็มีผู้ดูแลเข้ามา
ครับ
U19 ก็มีผู้ดูแลเข้ามาตรงนี้มันทำให้เห็นว่าเรามีการจัดการที่ดีขึ้นแล้วแต่เราต้องมองถึงจำนวนผู้เล่นที่เข้ามาและตัวเลือกที่มีความหลากหลายขึ้นผมอยากเห็นฟุตบอลไทยมีฐานพีระมิดที่แข็งแรง
ครับ
แล้วจะไปสู่ยอดชุดใหญ่ที่แข็งแรงด้วยคุณภาพจากฐานที่ส่งขึ้นไป
ครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลทีมชาติไทยทุกคนครับ ยังไงก็ต้องอดใจรอเพราะว่าฟุตบอล
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยเอาแค่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างมาเป็น10
อืม ครับ
ปีแล้วนะ
ถูกครับ
ในการสร้าง academy สร้างโครงสร้างของเขา
อืม ใช่
เขาวางว่าเขาจะเป็นแชมป์โลกปี 2030 ขึ้นไปอ่ะเพราะฉะนั้นคิดดูสิเขาต้องวางรากฐานมาเท่าไหร่
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาข้าม step
อืม
จนใกล้แล้วนะ
ครับ
ผมคิดว่าญี่ปุ่นใกล้จะเข้าถึงรอบรองเข้าถึงรอบชิงฟุตบอลโลกแล้ว
อือฮึ
ส่วนจะได้แชมป์หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นแฟนบอลชาวไทยทุกคนก็ต้องอดทนรอตอนนี้โครงสร้างกับแผนการต่างๆโค้ชมองว่ามันเริ่มมีรูปมีร่าง
ถูกครับ อือฮึ อืม
ที่ชัดเจนมากขึ้นแล้ว
คำหนึ่งแหละพีระมิดของเราอาจจะไม่สูงเท่าญี่ปุ่น
ครับ
แต่พีระมิดของเราก็แน่นหนาที่จะเดินให้มันไม่แข็งไม่แกว่ง
อืม
ที่บอกว่าเราอาจจะเทียบเขาไม่ได้ในเรื่องของโครงสร้างที่เขามีเป้าหมายที่สูงไปแชมป์ฟุตบอลโลกแต่เราต้องเป็นเป้าหมายของเราคือไปฟุตบอลโลก
ครับ ครับ อืม
พีระมิดต่างๆใช่ครับ
ให้ได้ ให้ได้โอเคครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลไทยอดทนรอครับผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะ
อือฮึ
เดินก้าวเดินในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ
ถูกครับ
วันนี้ขอบคุณโค้ชจุดมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยประเด็นฟุตบอลไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับใน
ครับ
PPTV Sport Talk นะครับส่วนใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนด้วยนะครับ YouTube Channel PPTV Sport นะครับรวมถึง Facebook Fanpage นะครับเข้าไปกด Follow กันได้ครับ PPTV Sports เช่นกันนะครับ